ยี่สิบแปด กรกฎาคมประชารัฐ ถวายพระพรสิริสวัสดิ์แห่งรัชสมัย เป็นมิ่งมั่นขวัญชาติพิราชพิไล อัญเชิญชัยขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางรำไพภูเก้าล้วน ประธานชมรมแอโรบิกเทศบาลเมืองกระบี่ และประธานชมรมในเขตเทศบาลเมืองกระบี่